รอบนี้ ชนะชิงที่ 1แพ้ชิงที่3พี่แจ็คครับกับจาครับ
นักเรือระวังแล้วนะครับ เพราะว่า ครับเรือพร้อมแล้วครับ
ไปครับว่าวเอาละครับพี่แจ็คนำไปว่าวจานำขึ้นไปแล้วครับ จานำไปแล้วครับรอบชิงครับรอบชิงครับมาดูครับ ไปครับไปแล้ว พี่จานำไปครับ จานำไปครับ สวัสดีครับสวัสดีครับกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะฮะในรอบที่2นั่นเองนะครับ
นะครับตอนนี้เรือนะครับ ซิ่งน้ำเงินนะครับพี่หอยแรงตอนนี้นะครับ
โตโยต้า 4 รูนะครับ4 รูนะฮะ
นะใส่ร่มชูชีพกันแล้วนะครับตอนนี้นะครับพวกเรา
ในรอบที่ 2 ครับ ในรอบที่2 ครับในรอบที่2มันกันต่อครับมันกันต่อครับ
นะครับ
และนี่คือในรอบที่2นั่นเองนะฮะในรอบที่2นะครับ มันกันต่อครับมันกันต่อครับใครที่เข้ามาแล้วกดแชร์ด่วนๆครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามได้เลยนะครับ นะใครมีดาวเหลือๆส่งดาวโยนดาวมาได้นะครับโยนดาวมาได้ครับรอบที่2ครับ รอบแรกผ่านไปนะตอนนี้มาถึงรอบที่2แล้วครับตอนนี้ผมลงมาอยู่ข้างล่างแล้วฮะ <laughs> เพราะเนื่องจากน้ำมันลดลงมานั่นเองนะฮะ
ท่านที่มาเรือมานะครับขอความกรุณาครับกลับน้ำนะครับใจเย็นๆนะครับรอการแข่งขันให้สนุกสนานครับ
น้ำมันลดแล้วก็ ที่ตั้งผมก็จะ ลำบากนิดหนึ่งนั่นเองนะฮะ
นะครับต้องขออภัยที่บางครั้ง
ก็เลยลงมาอยู่ข้างล่างครับ
พูดจาของผมอาจจะ
เดี๋ยวดูสถานการณ์ถ้าเกิดว่าสถานการณ์มาดีขึ้น
ขอกราบขออภัยกับพ่อแม่พี่น้องด้วย
คลื่นมันน้อยลงผมก็จะขึ้นไปอยู่ข้างบนเหมือนเดิมครับ
เราอยาก ไม่ได้คิดอะไรครับให้สนุกสนานก็พอแล้ว
พอมาอยู่มุมล่างนะฮะภาพมันจะไม่เหมือนมุมข้างบนนั่นเองนะฮะขออภัยด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็น้ำก็ไหลลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว
สวัสดีนะฮะกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะฮะสวัสดีด้วยนะครับ
ขออภัยกับพ่อแม่น้อง ที่มาชม นะครับต้องกราบขออภัยด้วยนะครับบางครั้งนะครับ เราอยากให้สนุกสนานนะครับนะครับคู่นี้นะครับ
สวัสดีด้วยนะฮะใครเข้ามาแล้วกดแชร์ครับ
บิ๊กหอยกระจาเรซิ่งนะครับเป็นคู่สุดท้าย
ไพลีมาแล้ว
นะครับในของ
ไพลีวันนี้ดูของใหญ่นะดูของใหญ่
4 รู2 ตอนนะครับ
ดูของใหญ่ครับวันนี้ดูของใหญ่ครับ
4 รู2 ตอนนะครับ นะครับ
เนี่ยครับคู่แรกครับคู่แรกครับ
ลำไหนท่านไม่ฝืนจะไหวนะครับไม่ฝืนนะครับเราแข่งเพื่อสนุกสนานนะครับ
ดูเรือครับดูเรือครับแรงแรงทั้งนั้นครับวันนี้ ดูเรือครับ
นะเราไม่ได้แข่งเพื่อนะครับนั่นเราแข่งเพื่อสนุกสนานกัน นะครับก็ตอนนี้
ปักหมุดนะฮะครัวลุงโหครับซีฟู้ดนะฮะครัวลุงโหซีฟู้ดครับ
ที่ดีนะครับนะ ประชาชนก็มาดูกันเยอะแยะนะครับ
ครัวลุงโหซีฟู้ดครับปักหมุดได้เลยครับ
ประชาชนก็มาดูนะครับกับพ่อแม่พี่น้องนะครับสองฝากฝั่งนะครับบางท่านก็ไม่ได้เจตนาครับโอ้พี่จังหวะออกมานะครับเรือมันไม่ทันนะครับเรือมันเร็วนะครับ
ความมันต่อเนื่องนะฮะมันต่อเนื่องเลยนะครับ
ขออภัยกับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่
ผมอยู่ด้านล่างนะฮะตอนนี้ผมอยู่ด้านล่างนะครับ
หรือว่าอะไรแล้วแต่ บางท่านอาจจะ
แข่งต่อครับตอนนี้แข่งต่อแล้วครับออสหลักห้าครับตอนนี้แข่งต่อแล้วครับ
ทางเราก็ไม่มีอะไรครับอยากให้การแข่งขัน
นี่ครับ
นะครับ
นะเดี๋ยวผมก็จะต้องหันไปูทางนี้ครับนี่หันไปทางนี้ครับ
ก็ด
ทางนี้ครับพอได้ไหมพอได้ไหม
นะครับคู่นี้นะครับเป็นคู่สุดท้ายนะครับ
พอได้นะครับพอได้นะฮะมุมก็พอได้ครับ
4 รู2ตอนนะครับระหว่าง
แต่ผมอยู่ต่ำไปนิดหนึ่งนะฮะ
บิ๊กหอยกับจ่าเรซซิ่ง
อันนี้บิ๊กหอยกับจ่าเลสซิ่งนั่นเองนะจ่าเลสซิ่งอยู่ฝั่งนู้นนะบิ๊กหอยอยู่ฝั่งแดงครับ นี่ครับบิ๊กหอยอยู่ฝั่งนี้ครับแล้วก็จ่าเลสซิ่งจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนะครับ ชัดมากครับขอบคุณมากครับจตุรงค์ครับ ใครเข้ามาแล้วแชร์ด่วนๆนะฮะแชร์ด่วนๆนะครับ นะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามด้วยนะครับกับเพจ djkai ไลฟ์สดนั่นเองนะฮะผมจะไปถ่ายให้ชมกันทั่วประเทศเลยนะครับ ที่ไหนมีแข่งผมจะตามไปถ่ายมาให้ชมกันนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจนะด้วยการกดไลค์กดแชร์ใครมีดาวเหลือเยอะๆก็ส่งมาครับ
นะครับคู่นี้นะครับ
นั่นแหละครับคือค่าเดินทางผมเลยฮะ
รอบ นะครับแล้วก็ นะครับน็อกเอาท์นะครับ
ตุ๊กครับขอบคุณมากครับแชร์แล้วครับ
ใครแพ้ทั้งสองรอบนะครับใครชนะก็เข้าไปในรอบที่3นะครับสำหรับการแข่งขัน
นี่ครับ
นะครับ4รู2ตอนนะครับ ก็มีบิ๊กหอยกระจาดเรซซิ่งนะครับคู่นี้ นะครับ
สักครู่นะฮะตอนนี้จะปล่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่ฮะ ท้ายสนามบอกมีเรือครับ
นะครับตอนนี้ต้องขออภัยกับพ่อแม่น้องด้วยนะครับ
ด้านหลังนี้เป็นจุดปล่อยเรือครับเอาแล้วครับคุณผู้ชม ดูมาดู ไปครับไปแล้วโอ้จ่านำไปครับจ่านำไปครับ จ่านำไปครับจ่านำไปบิ๊กหอยตามอยู่ครับจ่านำไปฮะ จ่านำไปครับบิ๊กหอยตามอยู่ครับตอนนี้บิ๊กหอยตามอยู่ฮะจ่านำไปครับ ตอนนี้จ่านำไปครับ จ่ายังนำอยู่ครับ สุดสนามครับสุดสนาม นี่มุมกล้องใหม่ครับ
ขอขอบคุณครับท่านโจนะครับ
เรียบร้อย
สำหรับทีมงาน
เรียบร้อยครับเรียบร้อย วางหางแล้วครับตอนนี้วางหางแล้วครับ
นะครับเป็นจ่าเรซซิ่งนะครับเข้ารอบนะครับที่ขอยตกรอบ
จ่าเข้าไปฮะจ่าเลสซิ่งเข้าไปครับ
จ่าเรซซิ่งอยู่น้ำเงินนะครับ
จ่าเลสซิ่งเข้าไปครับเมื่อสักครู่จ่าเลสซิ่งฝั่งน้ำเงินนะ
จ่าเรซซิ่งกับแจ็คนะครับ สองรอบ นะครับขอให้เข้าจุดสตาร์ทได้เลยครับ
เอาเลยครับ
จ่าเรซซิ่ง
จ่าเลสซิ่งเข้าไปครับ
แจ็คนะครับ
มาโด่งครับสวัสดีด้วย
เราจะแข่งกันสองเที่ยวนะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
โอ้โหมันครับ
แจ็คกับจ่าเรซซิ่ง
นี่นะผมลงมาอยู่ด้านล่างครับลงมาอยู่ด้านล่างนะฮะความเสียวผมมีน้อยแต่มุมกล้องสู้ข้างบนไม่ได้ <laughs> แต่ความเสียวผมมีน้อยครับตอนนี้
ให้ใครนะ ครับ
เพราะว่าผมไม่ต้องไปอยู่ข้างบนนะด้านล่างก็โอเคอยู่ครับพอได้ครับพอได้ครับ
เอาจ่าเลสซิ่งนะครับ อยู่แดงนะครับ แจ็ค อยู่น้ำเงินนะครับ นะในรอบไฟนะครับ นะครับ รอบนี้นะครับรอบนะครับ final นะครับเข้าไปจะชิงที่1นะครับ แพ้จะชิงที่3นะครับ
รอบนี้
ช่างแจ็ค กับจ่าเลสซิ่งนะครับขอเรียนเชิญเข้าจุดสตาร์ทได้เลยนะครับ
จ่าเล็กซิ่ง โอ้
การแข่งขัน2รอบนะครับ
ชนะชิงที่1นะฮะแพ้ชิงที่3
รอบ final นะครับกับรอบชนะเลิศนะครับ
ชนะไปชิงที่1นะฮะแพ้ไปชิงที่3ครับคุณผู้ชม โอ้มันแล้วครับมาถึงนะฮะรอบท้ายแล้วนะครับมาถึงรอบท้ายๆแล้ว นี่
เรือธงมาแล้ว
เรือธงมาแล้วครับ
ครับช่างแจ็ค นะครับจะอยู่นะจะอยู่น้ำเงินนะครับ จะอยู่แดงนะครับ
นี่ครับสุดยอดความมันนะฮะวันนี้นำมาเสิร์ฟครับวันนี้นำมาเสิร์ฟครับ
คอย
ด้านล่างก็แจ่มครับพี่นี่ขอบคุณนะหวานเจี๊ยบครับผม
จากซิ่ง จากช่างแจ็คน้ำเงิน
อยู่ด้านล่างครับแต่ถ้าด้านบนนะมันจะเห็นมุมนะว่า เรือสองลำด้านบนมันจะมองสูงกว่าแต่ข้างล่างก็ได้อยู่ฮะแต่ มุมสู้ด้านบนไม่ได้นะแต่ข้างล่างไม่เสียวเท่าไหร่ครับ <laughs> สวัสดีdjkaiผมอยู่อินโดนีเซียครับอินโดนีเซีย สวัสดีด้วยนะฮะกับวิจาว่าครับวิจาว่า
นะครับ คู่ต่อไปครับ
อาเรนาฮะออเรนาสวัสดีด้วยฮะ
ขอบคุณมากนะครับที่นะครับ
hello ทักทาย hello hello
ขับไฟฟ้านะครับขอบคุณมากนะครับ
ลาดกระบังชัดครับพี่สมศักดิ์ครับ
เรือรุนะครับเรือนะครับขอความกรุณาครับอย่าเพิ่งออกมานะครับคู่นี้นะครับจ่าเลสซิ่งแดงนะครับ
พี่ไก่ร้อนไหมไม่ร้อนครับด้านล่างสบายครับ จ่าเลสซิ่งแดง
ช่างแจ็คอยู่น้ำเงินนะครับเดี๋ยวแข่งกัน2รอบนะครับ
แจ็คจะอยู่น้ำเงินครับ
นะครับเดี๋ยวแข่งกัน2รอบนะครับรอบ final นะครับแล้วก็รอบชนะชิงชนะเลิศเลย นะครับ
แพ้ชิงที่ 3ชนะชิงที่ 1ครับ
ขอความกรุณานิดนึงนะครับ ท่านพร้อมไปจุดสตาร์ทเลยนะครับ
โอ้มันมากครับมันมากครับ
การแข่งขันได้เหลืออีก3คู่เล็กนะครับ เหลืออีก3ประเภทนะครับ
มาแล้วครับจ่าเลสซิ่งมาแล้วครับ
เจ็ตสกีเบาๆนะครับเจ็ตสกีเบาๆหน่อยครับที่มาแรงครับขอความกรุณานิดนึงครับ
นี่ครับพี่จ่าครับจ่าเลสซิ่งครับ
เจ็ตสกีครับขอความกรุณานิดนึงนะครับ เบาๆหน่อยนะครับขอความกรุณานิดนึงครับเบาๆหน่อยนะครับ
นี่ครับพี่จ่ามาแล้วครับพี่จ่ามาแล้ว
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ
พี่กรมครับขอบคุณมากครับปราจีนชัดด้วยนี่
ขอบคุณครับ ตอนนี้นะครับ จ่าเลสซิ่งแดงนะครับช่างแจ็ค น้ำเงินนะครับ
น้ำแรงตอนนี้น้ำกำลังลดอยู่นะฮะน้ำกำลังลดอยู่นะครับ นะครับภาพพอได้นะครับพี่ๆทุกท่านนะฮะภาพพอได้นะครับ ด้านล่างผมไม่เสียวฮะยืนเอาสบายๆครับ
นะครับตอนนี้ นะครับ ก็เหลือ จ่าเลสซิ่งแดงนะครับ
ปลาจีนชัดครับน้ำแรงครับพี่เทนนะ
แล้วก็ช่างแจ็คอยู่น้ำเงินนะครับ
มาแล้วครับพี่จ่ามารอแล้วครับจ่าเลสซิ่งครับ คนขับชื่อเอกเนี่ย มาครับพี่แจ็คมาแล้วครับแจ็คมาแล้วครับ นี่ครับแจ็คมาแล้วครับช่างแจ็คครับช่างแจ็คครับ
นะครับก็เหลือนะครับคู่นี้นะครับ
ช่างแจ็คมาแล้วครับช่างแจ็คมาแล้ว
จ่าเรซิ่งแดงนะครับ
เรือธงไปครับเรือธงไปครับ
นะครับ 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 เดินระวังนะครับมันลื่นนะครับอันตรายนะครับ เอาไปโลไปนะครับ งดจังบอล
ไปครับไปครับไป
ครับแจ็คครับแจ็คอยู่ไหนครับ แจ็คนะครับ เอาความกรุณานะครับ ครับรอบนี้จะแข่งสองรอบนะครับแจ็คนะครับ
นัดชนะนะฮะไปชิงที่1ครับแพ้ไปชิงที่3ครับ และตัวรุ่นแรกครับโตโยต้านะฮะ4รูครับ เรือ2ตอนครับ มีคู่เดิมพันหรือเปล่าตรงนี้ไม่ทราบครับ เดิมพันทุกคู่ครับ นนทบุรีชัดเจน พี่ๆใครมีดาวเหลือส่งดาวมาได้นะครับ
นะครับยังไม่แข่งเลยนะครับให้ใส่ชูชีพไปนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็น้ำลง
นะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามเพจดีเจไก่ไลฟ์สดนะฮะแล้วก็แชร์กันเยอะๆครับ
เล็กอันตรายด้วยนะครับขอความกรุณานิดนึงครับนะ
นะความมันแบบนี้ผมจะพยายามจัดให้ตลอดนะครับและเดี๋ยววันที่31นะฮะ31ธันวาคมเนี่ยเจอกันที่ตลาดน้ำบางสามครับ
ชูชีพนะครับ
นะไม่ว่าจะเป็น7นะฮะ750 7650นะครับครบเลย นะ2แหวน3แหวนนะฮะ13แรง BT 20นะวันที่31นะครับ ตลาดน้ำบางสามจัดอย่างยิ่งใหญ่นะครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะ มาแล้วครับพี่นุบางใหญ่ครับขอบคุณมากครับดาวมา75ดวงครับขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยช่วงปีใหม่ครับพี่นุบางใหญ่ครับ
นะครับตอนนี้นะครับเรือเข้าที่แล้วเดี๋ยวรอ
สำหรับนะครับใน
นะครับรอการปล่อยนะครับ
รอบนี้
นะครับ
ชนะชิงที่ 1 แพ้ชิงที่3 กำลังจะเริ่มครับกำลังจะเริ่ม
นักเรือระวังแล้วนะครับ เพราะว่า น้ำนะครับตอนนี้ เราจะลื่นนะครับ มันเป็นเหมือนน้ำโจ๊กนะครับมันจะไหลนะครับ นะครับ
แดน 8 แดน 8แดน8 ชัดครับโอเค
ใจเย็นๆครับนะครับคู่นี้นะครับ ใครชนะก็จะเจอ อีกครั้งหนึ่ง
นครสวรรค์โอเคอยู่ครับชัดนะฮะ
นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งกันสองรอบนะครับ
นี่ใกล้กับวัดหลวงพ่อเต่าครับ
ใครชนะที่หนึ่งนะครับหรือว่าชนะสองรอบก็ ได้เป็นที่หนึ่งไปเลยนะครับ
FC อู่ช่างตุ้มนะฮะเจริญ ดาวอังคารได้ไหม <laughs> นเรศ
ตอนนี้นะครับเราก็เข้มข้นมาแล้ว นะครับ
แชร์กันด้วยนะฮะแชร์กันด้วยนะครับพี่ๆทุกท่านนะแชร์กันด้วยครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ผมเดินทางมาตั้งแต่ตี 5ครับเอาละครับสนามพร้อมแล้วครับ
ตอนนี้อย่างพร้อมแล้วนะครับเหลือจุดปล่อยอย่างเดียวครับเส้นชัยพร้อมแล้ว นะครับ นะตอนนี้นักกีฬา ลงเรือแล้วนะครับรอการปล่อยอย่างเดียว นะครับธงแดงได้สะบัดแล้ว นะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมนะฮะ ความมันกำลังจะบังเกิดแล้วครับ
ตอนนี้น้ำก็นิ่งแล้วนะครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
ตอนนี้น้ำนิ่งแล้วนะครับขอความกรุณานิดนึงนะครับ
ตอนนี้มาถึงรอบ final แล้วครับ ชนะไปชิงที่1แพ้ไปชิงที่3ครับ
คู่นี้นะครับ ถ้าท่านแข่งเสร็จแล้วต้องย้อนกลับมาที่จุดปล่อยต่อเลย
สักครู่ครับสักครู่ โอ้มันจริงครับมันจริงครับเราก็ลุ้นระทึกนะฮะตอนที่เรือออกนี่แหละครับ
มานัดพูดเพราะหน่อย
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
พูดกับพี่ก็พูดเพราะหน่อย
พี่แจ็คครับกับจ่าครับ
ครับเรือพร้อมแล้วครับ
ไปครับว้าวเอาแล้วครับพี่แจ็คนำไปว้าวจ่านำขึ้นไปแล้วครับ จ่านำไปแล้วครับ ว้าวเรือโดดครับเรือโดดครับ
แดงนะครับเป็นจ่าเลสซิ่งของทางพิสุทธิ์
โอ้โห เรือมันโดดครับคลื่นมันแรงครับ
แล้วก็ช่างแจ็คนะครับ
ช่างแจ็คนะกับพี่จ่าครับมาดูจ่าเลสซิ่งครับ
แดงจ่าเลสซิ่งนะครับเดี๋ยวดูรอบนึงครับ เราจะมีเพลงรอบนึงครับ
มาดูครับปลายสนามกันครับมาดูปลายสนามครับ โอ้โหสุดจริงครับคุณผู้ชมครับสุดจริงครับ
แล้วน้ำเงินเข้านะครับ
น้ำเงินเข้าครับ
เข้าตรงที่ไหน
พี่แจ็คเข้าครับ
เฮ้ย ช่างแจ็คเข้านะครับ
ช่างแจ็คเข้าไปครับช่างแจ็คเข้าไปครับ
ช่างแจ็คเข้านะครับจ่าเลสซิ่งนะครับ
โอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว
นะครับต้องแข่งอีกรอบนะครับ
เอาแล้วครับคุณผู้ชม
จ่าเลสซิ่งนะครับเข้านะครับ เฮ้ยอะไรครับอะไรครับนะ
<laughs> พี่แจ็คครับช่างแจ็คเข้าไปครับช่างแจ็คเข้าไปฮะ
ช่างแจ็คเข้านะครับ ไม่ใช่กูติ๊กผิด
โอ้โห
นะครับ
สุดครับสุดครับ
ช่างแจ็คเข้านะครับ แล้วจะแข่งอีกรอบนึงนะครับไม่ต้องกลัวครับมี replay อีกรอบนึง
โอ้โหมันครับคุณผู้ชมครับมันมากครับ นี่แหละครับคือ ความมันและความสะใจของเรือใหญ่ครับ
ถ้า ต่อไปนะครับเกิดชักแจ็คนะครับชนะ นะครับก็จะเป็นที่1ที่2ไปเลยนะครับ
ถ้าช่างแจ็คชนะนะฮะช่างแจ็คจะได้ 1-2 ไปเลยครับ
ที่นี้นะครับสายน้ำนะครับจะเป็นช่างแจ็คอยู่แดงนะครับจ่าเลสซิ่งอยู่น้ำเงินนะครับ
อ๋อช่างแจ็คจะอยู่แดงครับ จ่าเลสซิ่งจะอยู่น้ำเงินครับ
ระดับฝั่งเลย ตั้งแจ็คแดง
อันนี้รุ่นแรกยังไม่จบเลยครับพี่แชมป์ ครับ เรือเคลียร์สนามครับเรือเคลียร์สนามครับ โอ้แน่นอนช่างแจ็ค <laughs> พี่บอลครับ
คู่ต่อไปนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ่าซิ่งนะครับจะอยู่น้ำเงิน
มาแล้วครับพี่แจ็คมาแล้วครับพี่แจ็คมาแล้วครับ
นะครับ ตัดกันนะครับตัดกันนะครับ
นี่เขาบอกว่าเขาคือตัวจริงเสียงจริงครับมาดูครับ นี่ครับตัวจริงเสียงจริงเขาครับ เห็นไหมน้ำหนักไม่สำคัญครับน้ำหนักตัวไม่สำคัญเลยฮะ
ซิ่งอยู่น้ำเงินนะครับ ตัดกันนะครับให้ได้เสียเปรียบได้เปรียบกันนะครับ ตัวการแข่งขันครับโตโย
พี่แปะยังไม่ได้แข่งครับ
หาเจ้าพ่อแหลมใหญ่
ตัวใหญ่นะครับพี่
เรือธงครับวิ่งเคลียร์นี่นะครับเรือธงนะครับเรือธง
ช่างแจ็คตัวใหญ่ครับ
นะครับ เรือธงนะครับขอนะครับ เราวิ่งเคลียร์ให้ด้วยนะครับ
มาเรือธงยังไม่ออกครับเรือธงยังไม่ออกครับบอกรออีกลำหนึ่งครับ คุณผู้ชมครับมาดูแล้วกันตอนนี้ผมให้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเชียร์กันครับเพราะว่าผมคิดว่า FC
นะครับรุ่นต่อไป 3 วา 1นะครับ
รุ่นต่อไปนะฮะ3
นะฮะ
วา 1ครับ
ใครยังไม่สมัครมาสมัครเลยนะครับนะจบคู่นี้แล้วนะครับเราจะแข่งแล้วนะครับ
อันนี้เรือแปะใช่ไหมเรือแปะ3 วา 1ใช่ไหม รุ่นต่อไปเรือแปะ 3 วา 1ครับ
3 วา 1นะครับ มาสมัครได้เลยนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ
คุณผู้ชมพิมพ์มาครับ
นะ
ระหว่างนะฮะ
จบคู่นี้เราจะแข่งแล้วนะครับเราจะไม่รอนะครับ
ช่างแจ็คกับจ่าเลสซิ่งครับ
น้ำเริ่มนิ่งนิ่งแล้วครับ
พิมพ์มาครับคุณเชียร์ใครครับระหว่าง
ผมไม่กันนะครับนะตอนนี้ก็เวลา
ช่างแจ็คกับจ่าเลสซิ่งครับ มาครับพิมพ์มาเลยครับ
2 โมงบ่ายนะครับนะขอความกรุณานี้จะเจอถึง3
ช่างแจ็คขับเองเลยหรือนี่เห็นไหม
รุ่นนะครับ ขอความกรุณานิดนึงนะครับ
พิมพ์มาครับคุณเชียร์ใครครับระหว่าง จ่าเลสซิ่งกับช่างแจ็คครับ น้ำเย็น น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำ แก้วอะ พิมพ์มาเลยครับพิมพ์มาโอ้โหช่างแจ็คช่างใจครับ ช่างแจ็คครับโอ้โหเยอะครับ ช่างเอกนะฮะจ่าเลสซิ่งครับ
นะฮะ ขอเชิญเลยนะครับตอนนี้นะครับก็ยังกลับสาน้ำแล้ว
ช่างแจ็คครับ ผมจะอ่านแล้วนะครับช่างแจ็ค 100% ช่างแจ็ค
นะครับ พบกับพี่น้องที่รับชมดูนะครับ
มาดูครับว่าใครจะเยอะกว่ากันครับ
ยังเหลืออีก 3รุ่นนะครับ
ช่างแจ็คครับ
นะครับยังเหลืออีก3 รุ่นนะครับ
โอ้เอาแล้วครับจ่าเอกนะฮะจ่าเลสซิ่งครับ
น้องที่มาดูไว้
ช่างเอกนะฮะ
นะอยากจะขับ
ช่างแจ็ค
นะครับ
จ่าเลสซิ่ง
ก็มาดูรุ่นพี่เอาไว้นะครับว่าแข่งเป็นยังไง
ช่างแจ็ค
นะครับ
ช่างแจ็คโอ้โหเอาแล้วครับ
การออกตัวเป็นยังไงนะครับ
ช่างแจ็คน่าจะเยอะนะครับตอนนี้
นะ
ใครเชียร์จ่าเอกเข้ามาด้วยนะครับตอนนี้ช่างแจ็คมาบานเลยครับ
อะไรยังไงนะครับมาดูนะครับสนามนี้ในอีกหลายสนามเนี่ยที่การแข่งขันโตโยนะครับ
โอ้ช่างแจ็คมาบานเลยครับตอนนี้
4รู2ตอนนะครับรุ่นนี้รุ่นที่แรงนะครับ
ช่างแจ็คยังช่างแจ็คอยู่นะฮะช่างแจ็คอยู่ครับ
เดี๋ยวมีรุ่นมืออาชีพอีกนะครับนะฮะ น้องดูไว้นะครับอยากจะขับอยากจะแข่ง
อันนี้ช่างจ่าครับ ช่างแจ็คครับ
ก็มาดูได้นะครับประสบการณ์หาเอานะครับ
ช่างแจ็คครับ โอ้ จ่าเลสซิ่ง
นะ
ช่างแจ็ค
ครับตอนนี้นะครับก็นะครับจะรอบที่ 2 แล้ว
โอ้โห มีช่างแจ็ค 20 ด้วยนะ ช่างแจ็คโอ้100,000เอาแล้วครับ
จ่าเลสซิ่ง ช่างแจ็คอยู่แดงนะครับ
โอ้
ครับรอบ
ช่างแจ็คจะอยู่แดงฮะจ่าเลสซิ่งจะอยู่
ครับ เกิดรอบนี้
น้ำเงินนะ
ช่างแจ็คชนะก็จะเป็นที่ 2เลย
จ่าเลสซิ่งมีครับ จ่าเลสซิ่งทั้งใจครับ
ตามกฎที่เราบอกเอาไว้นะครับ
ช่างแจ็คครับ โอ้ช่างแจ็คมาเยอะมากครับตอนนี้ เอาแล้วครับ
นะครับ
โอ้ช่างแจ็คครับอันนี้ช่างเอกนะจ่าเลสซิ่ง
ตอนนี้
นี่ครับตอนนี้ช่างแจ็ครออยู่แล้วนะครับตอนนี้
ช่างแจ็คเข้าไปนะครับยืนรอแล้วนะครับ
ร้อนครับร้อนนะครับโทรศัพท์ผมร้อนแล้วครับตอนนี้ ขยับ
ส่วนจ่าเลสซิ่งนะครับก็กำลังเข้าไปนะครับ
ไม่ได้ครับ โอ้ มาแล้วครับพี่จ่ามาแล้วครับพี่จ่ามาครับ จ่าเลสซิ่งครับ ช่างเอกครับ นี่ครับ
มานัดเอาวอลหลบน้ำด้วยนะเดี๋ยววอลพังเจ๊งอีกนะครับ ตอนนี้เบิกไม่ค่อยได้ด้วยนะครับ
มาแล้วครับพี่จ่ามาแล้วครับ
คุณมานัท นะครับ ร้านผม
โอ้โห ของดีสีกุมารช่างแจ็ค โอ้จ่าเอกครับ
มี
แจกครับช่างแจ็ค
ครับมีครับ มาที่กองรายการเลยนะครับ
ไปครับเรือธงไปครับ
เรือถนออกแล้วนะครับเรือถนออกแล้วนะครับพี่น้องที่เขาอยู่กองข้ามฝั่งนะครับขอความกรุณาอย่าชักยาวเรือออกมานะครับ
เรือธงไปแล้ว ไปครับเรือธงไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ
นะครับ ขอความกรุณานะครับเราจะได้การแข่งขันที่สนุกสนานนะครับ นะครับ โอ้
คุณผู้ชมครับ
มีส้มตำด้วย
มาดูแล้วกันถ้าเกิดว่าช่างแจ็คเข้าไปรอบนี้ช่างแจ็ค 1-2 ไปเลยครับ
มีส้มตำด้วย ส้มตำก็อร่อยอร่อยคนกินก็อร่อย คนภาคหิวหิว
โอ้โหสุดครับสุดครับ
เราสนุกสนานอย่างประเทศนะครับ ครับในรอบนี้นะครับเป็นรอบที่ว่าถ้าเกิดแจ็คชนะก็จะเป็นที่2นะครับ
โอ้ช่างแจ็คมาเยอะมากครับ
ส่วนจ่าเลสซิ่งก็เป็นที่3นะครับตามกฎของเรา
โอ้โหมันครับ อันนี้ช่างแจ็คแอนโจ๊กครับ
นะครับ ก็สนุกสนานไปนะครับนะก็ นั่งชมนั่งดื่มไปด้วยนะครับตามอัธยาศัย
โอ้โห
นะครับ
มันครับ
ครับตอนนี้เรือกำลังจะออกนะครับตอนนี้นะครับกำลัง
โอ้ช่างแจ็ค 100% เอาแล้วครับ พี่หนุ่มภูสิทธิ์ว่าไงครับพี่หนุ่ม
ศึกษาอยู่นะครับรอเดี๋ยว
นี่ครับ
นะครับคู่นี้นะครับเป็นคู่ชิงนะครับ เกิดช่างแจ็คชนะรอบสองก็จะเป็นที่สองจ่าเรซซิ่งก็เป็นที่สามเดินตามอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวก็มีนะครับ ครับจะมีรุ่น3วานะครับรุ่นต่อไปรุ่น3วานะครับก็เตรียมเลยนะครับรุ่น3วา
เดี๋ยวผมต้องเอานั่งร้านลงมานั่งด้านล่างแล้วครับผมว่า นั่งด้านล่างน่าจะดีกว่าครับ
นะครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะครับ
ผมยังไม่มั่นใจนะ ผมจะขึ้นดีหรือเปล่า แต่น้ำเหมือนจะนิ่งครับตอนนี้น้ำเหมือนจะนิ่งอยู่
นะครับคู่นี้นะครับถ้าเกิดช่างแจ็คชนะอีกรอบหนึ่งนะครับก็โดยอัตโนมัติเลยเป็นที่หนึ่งที่สองเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับ ช่างแจ็คอยู่แดงนะครับ จ่าเลสซิ่งอยู่น้ำเงิน นะครับอีกใจเยอะนะครับคู่นี้นะครับเป็นคู่ รับชิงชนะเลิศนะครับ แต่ถ้าช่างแจ็คชนะก็
เอาแล้วครับนั่งแล้วครับเอาแล้วนะครับคุณผู้ชม
ชนะได้เลยนะครับถ้าเกิดช่างแจ็คแพ้ก็ต้องแข่งอีกรอบนึง นะครับ นะครับ
รอบชิงครับรอบชิงครับ
นะครับ
สตาร์ทแล้วครับสตาร์ทแล้ว
พอไหมครับตอนนี้
มาดูครับ ไปครับไปแล้ว นี่จ่านำไปครับ จ่านำไปครับจ่าเลสซิ่งนำไปครับตอนนี้จ่าเลสซิ่งนำไปครับ เอาแล้วครับจ่าเลสซิ่งนำไปครับ
ตอนนี้จ่าเรซซิ่งชนะนะครับการออกตัวไปครับสองต้นตัว
จ่าเลสซิ่งนำไปครับ มาดูกันไปสนามครับ โอ้โอ้โอ้ เหมือนจะเบาครับเหมือนจะเบามาดูครับปลายสนามเป็นยังไงครับ จ่าเลสซิ่งเหมือนเครื่องเบาไปครับ ด้านหลังบอกว่าเครื่องน็อกไปแล้วครับ โอ้โหจ่าเลสซิ่งเหมือนเครื่องดับไปนะฮะ
แจ็คเข้านะครับเป็นที่หนึ่งที่สองโดยอัตโนมัติเลยนะครับ
แจ็คเข้าไปครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
จ่าเลสซิ่งเครื่องน็อกนะฮะเครื่องน็อกไปครับ
ที่สองก็จ่าเรซซิ่งเป็นที่สามนะครับ
โอ้โหเรียบร้อยฮะ
นะ เรียบร้อยนะครับสำหรับรุ่น4 รู 2 ตอนนะครับก็แข่งจบสิ้นแล้ว
สี่รูสองตอนนะฮะเรียบร้อยครับ
นะครับ
นะก็
แดงครับ
ช่างแจ็คเข้าไปนะที่หนึ่งที่สองครับจ่าเลสซิ่งได้ที่สามนั่นเองนะครับ
เข้าไปแล้วสองเที่ยวนะครับอยู่น้ำเงินกับแดงนะครับเข้าสองเที่ยวเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับเรียบร้อยฮะ
นะครับ ไปรับถ้วยเลยนะครับช่างแจ็คนะครับรับถ้วยแล้วเงินรางวัล